พ่อค้าขายครีมค่ะท่านผู้ชม
ครับ เอา
ค่ะขายดีบ่ซุมื้อนี่
ก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ผู้เพิ่นใส่แล้วเพิ่นใส่ถือเพิ่นก็มาสั่งอีกสั่งเพิ่มอีกครับผม
กล่องมืดมืด
ครับจังได้ก็อยากจะแนะนำอยู่ครับพี่น้องเนาะเพราะว่า
ค่ะ
บ่ราคากับพ่อฟังอยู่ครับผมแล้วก็ใส่ได้ผลจริงๆครับ
แม่น ค่ะ เอามีลูกแล้วบ่
<laughs>
<laughs>
มีทุกอย่างครับผม
อีกสี่โตไปเบิ่งได้นะ
ครับหมาแมวนกเป็ดน้ำ
ค่ะ สั่งครีมมาได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเสียสิพาไปตามแนวทาง เลขบนล่างของแอดนันเด้อค่ะ
ครับผม
เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็อาจจะได้ยินอ่าชื่อเสียงนี่เนาะ
แม่น
ค่ะ บางท่านเพิ่นบ่ได้ไปหาเบิ่งหลายๆที่เพิ่นอาจจะบ่รู้เด้อค่ะ
ครับ
เลขเพิ่นแม่นเด้อค่ะน้ำเสียก็เลยอยากอ่านำเสนอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ เลขอ่าสองตัวเพิ่นมีเจ็ดคู่
แม่น
ค่ะ แล้วก็เลขอ่า
ชุดสามตัว
ชุดสามตัว มีจะคู่เท่าสามชุดบ่ฮะ
แม่น
สามชุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นเข้ามาสองงวดติดแล้วค่ะ ที่ เอฟ ซี ส่งให้น้ำเชียค่ะ เข้ามาก็คือแปดเจ็ดเจ็ดแปดค่ะแล้วก็เก้า
ล่าสุดแม่น
หกหกเก้าเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้เพิ่นส่งมาอีกแล้วน้ำเชียก็เลยอยากลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณแนวทางของแอดนันล่ะค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม เลขมันแม่นน้ำเชียก็เลยเอามาฝาก เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
ค่ะ เห็นน้ำเพิ่นมาสองงวดแล้วค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับของน้ำเชียเพิ่นส่งมาให้เพิ่นว่าเอาไปลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ค่ะ เทียผู้เพิ่นบ่ทันเห็นก็มีจังซี่
ครับ
เทียผู้เพิ่นเห็นก็เบิ่งไปอีกก็ได้เนาะ
แม่น
ค่ะ เลขเพิ่นเลขวิ่งนี่เข้าดีเด้เฒ่า
ครับ
ข่อยเห็นมาสองงวดแล้ว งวดที่สามนี่ก็เลยลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะ แอดนันค่ะ แอดนันเพิ่นเป็นผู้หญิงเด้อค่ะท่านผู้ชม เลขเพิ่นเข้านี่ตั้งแต่งวดอันแปดเจ็ดนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมแปดเจ็ดเลขวิ่งเพิ่นมีสองตัวเด้อค่ะท่านผู้ชมก็คือ
สามกับเจ็ด
สามกับเจ็ดค่ะ
เข้าเจ็ด
เข้าเจ็ดเลขออกแปดเจ็ดเนาะ
แม่น
ค่ะ แอดนันค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม งวดล่าสุดนี่วิ่งเพิ่นกับเขาอีกที่เท่าเข้าหกค่ะ
ครับ
เลขออกเก้าหกตรงๆ เอาเท่าเพิ่นมีเลขกันหาคู่ดิเนาะเอ้ยบ่แม่นเจ็ดคู่ตัวนี้เท่า
ครับเจ็ดคู่
แปดเจ็ดนี่มีเจ็ดคู่เนาะสามตัวมีสองชุด อันนี้ก็เจ็ดชุดเจ็ดคู่คือกัน
แม่น ครับ
ล่าสุดนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ จักคู่เท่าสี่ห้าหกเจ็ดคือเก่า
เจ็ดคือเก่า
ฉบับจริงเด้อค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ
นี่ค่ะ เอา เอฟ ซี อาจจะเบิ่งฉบับจริงนี่ค่ะ แอดนัน เอามาเบิ่งตัวใหญ่เด้อค่ะท่านผู้ชมวิ่งบนล่างห้ากับสี่
ครับ
ค่ะเน้นบนเด้อค่ะท่านผู้ชม
เน้นบนเด้อครับผม
เพราะว่าเลขสองงวดเราเพิ่นเพิ่นไปบนเนาะเถ่า
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม สามตัวบนเจ็ดห้าศูนย์หกห้าศูนย์ หกสามสองค่ะ ส่วนสองตัวบนล่างมีเจ็ดคู่เด้อค่ะที่เพิ่นเข้าแปดเจ็ดแล้วก็มาเก้าหกเนาะ
แม่น
ค่ะเลขวิ่งเพิ่นบ่พลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมสองตัวบนล่างห้าศูนย์สี่สองห้าเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สามสองเก้าห้าค่ะ เท่าไปชนกันกับอัน พอบุรีรัมย์ที่น้ำเชี่ยปล่อยออกไปอยู่เด้
แม่น
สามสอง สามสองเราก็ของพอจะเป็น สี่
สี่สามบ่ฮะ
สี่สามสองเหมือนไหมเท่า
อืมเด็กสามตัว
อืม สี่สามสองเก่งสิ แต่ว่าสามสองน่ะชนกัน คลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมคลิปต่อไปน้ำเชี่ยจะว่าว่าจะบ่ลงแต่ว่าเลขเพิ่นเข้าน้ำเชี่ยเลยอยากลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแต่ก่อนน้ำเชี่ยเอามาลง
ครับ
เอา เข้างวดหนึ่งคือใดบุบัดนี้ก็หลุด
ครับ
เลขแม่เอ่อ
เลขแม่ฮักน้ำเชี่ยครับผม
อืม งวดว่าหันนี่ค่ะท่านผู้ชม นี่บ่เห็นเพิ่นดอกค่ะเพิ่นส่งให้น้ำเชี่ยค่ะนี่ค่ะ
แปดหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่ง โอ้เต็มเต็มเลยครับพี่น้อง
นี่ล่ะที่เพิ่นได้หลายๆเท่า
แม่น
ค่ะ
ครับ
ลอตเตอรี่
โอ้
เพิ่นจัดหนักที่เท่าลอตเตอรี่คันเพิ่นมัก เว้าบ่ได้ดอกค่ะท่านผู้ชมกับผู้เพิ่นมักเลขเนาะ
แม่น
ถ้ายามบ่ถูกเพิ่นก็บ่ว่าหยังค่ะนี่ค่ะแม่ฮักน้ำเชียนี่ค่ะ บาดนี้งวดนี้ได้มาสามคู่ทอเก่า
ครับ
เพิ่นจัดลอตเตอรี่ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม เกือบร้อยใบเพิ่นว่าเมื่อวานเพิ่นไปสนามบินน้ำพร้อม
ครับ ไปสั่งอยู่นั่นนะพุ่นเลยเนาะ
เพิ่นไปเอาอยู่พุ่นเลยเถาะ
ครับผม
ค่ะ คลิปต่อไปเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันหกหนึ่งตรงๆอันนี้เป็นงวดแรกเด้อค่ะของแอดนันที่น้ำเสียนำเสนอค่ะเพราะว่า เอฟ ซี ของน้ำเสียเพิ่นว่าลงให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นบ่เห็นแน่ค่ะ นี่ค่ะเพิ่นสิเข้าแต่เลขเจ็ดคู่นี่เนาะ
แม่น
บนล่างเข้าแต่บนสองงวดติดที่น้ำเสียให้ เอฟ ซี เบิ่ง งวดแรกแปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะ
ครับ
เจ็ดคู่นี่ค่ะแล้วก็งวดสองเก้าหกตรงๆกับเจ็ดคู่นี่งวดที่สามน้ำเชี่ยได้เอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะคลิปต่อไปเป็นเลขแนวทางแม่หักของน้ำเชี่ยเด้อค่ะเพิ่นว่า เลขล็อก อืม
<laughs> ครับ
เลขล็อก แต่ว่างวดว่าหันเพิ่นก็ได้เนาะเฒ่าก็ตรงๆเลย
แม่น ตามเพิ่นก่อนเนาะเพราะว่าว่างหันเพิ่นเขาอีหลี
อืม เพิ่นเข้าอีหลีค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วค่ะ เจ็ดคู่
ครับเจ็ดคู่
บนล่าง
โอ้เขาดีได้ครับพี่น้องแต่ว่าไปบนหลายก็ลางครับ
อืม สองงวดติดเนาะเฒ่า
แม่น เด็กวิ่งนี่ก็ต้องมีอยู่แล้ว
อืม
สองตัวมาหนึ่งตัว
งวดนี้เป็นจั่งใดเนาะน้ำเชียร์นำเสนอกะให้ เอฟ ซี ได้ถืกแน่ไข่เนาะ
แม่น
ค่ะ
เล่นในนี่ครับพี่น้องนะถ้ามักเพราะว่าผลงานก็เห็นแล้วว่าหัน
อืม
ทั้งแปดเจ็ดแล้วก็เก้าหกครับ
ปาดค่ะท่านผู้ชม เมื่อคืนข้ามโขงคือเฮ็ดเฮาคักแท้ ระวังแน่เด้อค่ะงวดนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ เบาได้ก็เบาเด้อค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เนาะ
แม่น
ค่ะก็ เหลือตัวนั่น อาจารย์เซียนเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะเว้ากับเซียนอาจารย์ผู้ คำนวณแม่นๆล่ะดิค่ะท่านผู้ชม <laughs> จักสิเป็นจั่งใดก็ ดวงไผดวงมันคือว่าล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ
ก็ติดไว้นำจักหน่อยครับผม
แม่น
บ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณหรือว่าเลข
เลขพิเศษ
เลขพิเศษ
ค่ะก็รู้กันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลขพิเศษและก็ขอให้ถูกสองตัวบน สามตัวบนสองตัวล่างเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะ ถูกลอตเตอรี่พ่อให้เพิ่นได้มาสั่งครีมน้ำเชียเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาคลิปต่อไปเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียจะนำเสนอ เลขแม่ฮักเขาบ่เท่า
แม่นสามคู่ล่างครับผม
เป็นเลขล็อกเนาะเพิ่นได้มาค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เพิ่นได้มา เพิ่นไปเอา อ่าลอตเตอรี่อยู่สนามบินน้ำมาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เกือบร้อยใบพุ่นนะเพิ่นว่า เพิ่นหาบ่ได้ซื่อๆเด้เฒ่า
โอ้มันกวาดมาเลยตัวนี้
อืม เพิ่นไปหมดเลยไปมาเมื่อวานนี่
ครับ
เพิ่นเลยส่งมาให้น้ำเชียงวดว่าหันเพิ่นส่งมาให้น้ำเชียสามคู่เข้าบ่เฒ่า
เข้าหกหนึ่งตรงๆเลยครับผม
บ่ต้องกลับเลยเพิ่นบอกค่ะ
แม่น
โอ้ค่ะแน่นอนคลิปต่อไปเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะเลขล็อกค่ะ เอาพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยนะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ขายครีมค่ะ
ครับ
เอา ก่อนจะ ไปขายครีมกะขอบคุณ แม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นกลับขึ้นมาอุดหนุนครีมอีกรอบสองรอบสามค่ะ ตัวนี้ค่ะ ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับ
ค่ะ
เป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องบ่แม่น
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ ครับผม จะขึ้นว่าน้ำเชียร์ครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่าแป้งตลับกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับกันแดดค่ะ
ครับ
ใส่สบู่เสร็จแล้วก็เซรั่มนี่ก็เช้าแลงเด้อค่ะท่านผู้ชมเช้าแลงแล้วก็
ครับ
อ่าถ้า เอฟ ซี มีกันแดดก็ต่อจากอ่าเซรั่มเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะ หรือว่า อ่าใส่แป้งตลับเลยเพราะว่าแป้งตลับมีกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะสามอย่างนี่ค่ะท่านผู้ชมใช้ดีค่ะเก่ามาเชียร์เพิ่นกะใส่ค่ะท่านผู้ชมถ้า
ครับ
เอฟ ซี เอ่อแม่ เอฟ ซี ของน้ำเชีย เพิ่นบ่มีฝ้าหลายคือน้ำเชียบ่มีกะหลายคือน้ำเชีย เพิ่นเอาไปใส่ไหมเฒ่า
ครับ
หน้าเพิ่นใสขึ้นค่ะ อันนี้
แม่น
เอ่อ เพิ่นเว้าให้ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นกลับขึ้นมานี่รอบที่สามค่ะหน้าเฮาเหี่ยวบ่ให้หน้าเฮาแห้งเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ค่ะ
ครับ
บ่เหี่ยวบ่แห้งให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ สองอย่างนี้ค่ะ เอาต่อมาก็จะเป็น เซรั่มทาผิวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ อะไรแต่ผู้เพิ่นสนใจได้เฒ่า
แม่นเป็นน้ำหอมในตัวครับผม
ค่ะ เพิ่นสิสั่งตัวนี้เยอะที่สุดค่ะท่านผู้ชมขายดีค่ะ
ครับ แม่น
ถ้าแพ้ถ้าแสบถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ให้หยุดใช้ค่ะ
นี่แหละครับผม
ค่ะ
ครับลองเอาไปใส่เบิ้งครับผม เปิดใจทดลองใส่เบิ้งจักเซตหนึ่งก็ได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ